แล้วในด่านห้าเนี่ยของรางวัลมันจะเยอะมาก กดกวาดล้างครับผม เรียบร้อย ขอต้อนรับเข้าสู่เกม KOF ศึกสุดท้าย AllStar VNG กับผมมิสเตอร์ซิเวอร์นะครับ ใน part นี้ผมก็จะมาแชร์เทคนิค เจ็ด วันแรกสำคัญยังไง เราควรที่ต้องมุ่งเน้นไปอย่างไหน เก็บเลเวลอย่างไรให้ไปไว อันดับแรกปัจจัยสำคัญเลยก็คือ ให้เรามุ่งเน้นการเก็บเลเวลของบัญชี ยิ่งเลเวลบัญชีมีเลเวลเยอะเท่าไหร่นะครับเขาก็จะปลดล็อกฟังก์ชันต่างๆ มาให้เรามากเท่านั้น แน่นอนยิ่งมีหลายฟังก์ชันพลังของเราก็จะขึ้นเยอะเนาะเหมือนที่เกริ่นไปตั้งแต่ part ที่แล้ว แต่การเก็บเลเวลเราจะเก็บได้ยังไงบ้างล่ะ หลักๆนะครับให้เรามุ่งเน้นไปที่ quest ประจำวัน ซึ่ง quest ประจำวันเนี่ยจะให้ อี พี ให้เราเยอะที่สุดแล้วอ่ะผมก็ทำไปในระดับหนึ่งแล้วนะครับเหลือแค่แตะซื้อทอง เราก็ซื้อทองอีก สอง ครั้ง ในส่วนของ Energy เนี่ยแนะนำนะครับให้ซื้อครบตาม วี พี ที่เรามี ครั้งแรกอาจจะฟรี ครั้งที่ สอง ห้าสิบ นะครับ ครั้งที่ สาม ห้าสิบ ครั้งที่ สี่ จะ หนึ่งร้อย และครั้งที่ ห้า จะ หนึ่งร้อย เพราะว่าการซื้อ Energy เนี่ยเราจะได้ อี พี ด้วย มันจะได้ Energy ตรงนี้ใช่ไหมมันก็เหมือนเป็นแต้ม อี พี ที่เราจะได้นะครับ จะทำให้เราเนี่ยเลเวลไปได้ไวมาก ต่อนะครับ แน่นอนว่า อี พี เนี่ยจะได้จาก Energy ด้วยใช่ไหมฉะนั้นนะครับกิจกรรมที่ไม่ควรพลาดเลยก็คือ เราควรที่จะต้องมารับพลังงานฟรีตรงนี้ ต่อให้แม้ว่าเราไม่ได้รับในช่วงเวลาที่เขากำหนดนะครับ เราสามารถใช้เพชรชดเชยได้ ใช้ สามสิบ เม็ดนะครับ ในการชดเชยก็จะได้รับ Energy หนึ่งร้อย คือเขาก็จะมี สี่ ช่วงเวลาในการแจก Energy อันนี้แนะนำไม่ควรพลาดนะฮะ อย่างน้อยๆก็มาซื้อย้อนหลังกันด้วย ต่อมาอีกอย่างที่สำคัญเลยก็คือ ในส่วนของ diamond หรือเพชรเนี่ย นอกจากที่เราจะเอาไปซื้อพลังงานแล้ว เราไม่ควรใช้แบบฟุ่มเฟือย ให้เพื่อนๆเน้นไปที่กิจกรรม เจ็ด วันแรก ถ้าเรามี วี พี ในระดับสูงหน่อยเราก็ควรที่จะต้องเก็บให้หมด ของฟรีศูนย์เพชรอะเราซื้อได้อยู่แล้วเนาะ แล้วก็ถ้าเป็น วี พี สามเนี่ยแนะนำให้ซื้ออย่างมากเลย เพราะว่ายิ่งเราอัพอาวุธเทพไปไกล เพื่อนๆก็จะเห็นจากคลิปที่แล้วนะครับว่าพลังมันจะกระโดดไปเยอะมากอ่าถ้าเป็นวันที่สองนะครับของโบนัสเนี่ยก็จะเป็นพวกเงิน สามแสน อันนี้โคตรสำคัญเลยนะ แนะนำให้ซื้อเพราะว่าเงินมันหายาก หาไม่ยากหรอกแต่มันใช้เยอะ และก็เหรียญเปิดตัวละครถ้าเป็น วี พี สี่เนี่ยซื้อด้วย ส่วนวันที่ สาม อันนี้ไม่ค่อยแนะนำให้ซื้อเท่าไหร่นะครับกับอีหีบอุปกรณ์ม่วง ถึงแม้ว่าจะเกือบไม่พอใช้แต่หลังๆสามารถหาได้ หรือว่าเราจะซื้อดองไว้ก่อนก็ได้เหมือนกันแต่เรายังไม่ต้องเปิดนะรอให้เลเวลของทีมของเราเนี่ยมีเลเวลสูงแล้วค่อยไปเปิดตอนนั้นก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าการเปิดกล่องหรือเปิดทีมเนี่ยมันขึ้นอยู่กับระดับเลเวลของทีมนี่เลเวลทีมบัญชีนะครับ ต่อมาที่สำคัญอีกในช่วง เจ็ด วันแรกนั่นก็คือ การอัปเกรดตัวละครให้เป็นสีฟ้าบวกสอง เพราะว่าการอัปเกรดตัวละครให้เป็นสีฟ้าบวกสองเนี่ยก็จะสามารถปลดล็อกระบบยานรบได้ ซึ่งอย่างที่พูดใน part ที่แล้วนะครับว่าเป็นส่วนหนึ่งในการเพิ่มพลังรบให้อย่างมหาศาล ที่สำคัญอีกในช่วง เจ็ด วันแรกนั่นก็คือให้เราเนี่ยผ่านด่านไปให้ไกล พยายามสู้ด่านไปให้ไหวนะครับแม้ว่าพลังเราน้อยกว่า เรากดมือเองเลือก combo ใช้งานให้ถูกจังหวะ จากด่านที่ไม่ผ่านก็จะผ่านแบบง่ายๆเลย ต่อมาที่สำคัญอีกนั่นก็คือ เราควรจะต้องหากิลอยู่ ถ้าเป็นกิลระดับต้นๆเนี่ยจะดีมากๆนะครับ เพราะว่าเขาจะมีอันดับกิลด้วย ของรางวัลอันดับกิลนะครับก็จะได้เป็นพวกเพชรพวกทอง รวมถึงก็จะมีของรางวัลท้าทายกิลด้วยนะ แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นนะครับเขาก็จะมีบอสกิลหรือด่านกิลคือถ้าคนภายในกิลเนี่ยช่วยกันตีเราก็จะได้รับของรางวัลในการพิชิตบอสอ่ะช่วยกันท้ารบ รับของรางวัลอะไรประมาณนี้เนี่ยควรที่จะต้องหากิลอยู่ตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะครับนอกจากการตีบอสกิลแล้วก็ยังมีสมบัติของอิโอริคือสมบัติของอิโอริเนี่ยเป็นหนึ่งวิธีที่เราจะได้ชิปเศษของอิโอรินะถ้าในกรณีที่เราเปิดได้หน้าอิโอริห้าอันอ่าถ้าเป็นอิโอริอิโอริอิโอริเนี่ยจะได้ชิปเศษของอิโอริ อ่าเปิดต่อนะครับ ปึ๊บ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  อันนี้ไม่ได้เนาะเปิดต่อนะครับ คือวันหนึ่งเราจะสามารถเปิดได้ห้าครั้งในระบบนี้แล้วก็เราสามารถเปลี่ยนของรางวัลได้ด้วยนะ เนี่ยกดเปิดใหม่ตรงนี้ได้เลยนะปึ๊บ ดูนะครับดีกว่าเดิมไหมแย่กว่าเดิมเปิดไปอีก ถ้าเราไม่พอใจในของรางวัลเราก็กดไปเรื่อยๆได้เลยอยู่ที่ว่าเรามีเพชรเยอะขนาดไหนอันนี้ผมพอก่อนแล้วกันเพราะว่าผมจะไม่ใช้เพชรเนาะแล้วก็ภายในระบบกิลนี้นะครับก็จะมีสนามฝึกกิลด้วยเราสามารถเอาตัวละครไปฝังเพื่อเก็บเลเวลได้นะเลือกได้เลยว่าเราจะเอาตัวละครไหนไปฝึกอยากให้เลเวลตัวไหนไวก็กดเข้าไปนะครับมาดูที่ระบบต่อมานะครับก็จะมีไพ่อากาศไพ่อากาศเนี่ย ก็จะเป็นมินิเกมให้เราเล่นอืม เราสามารถอ่าโยกตัวไปนะครับยิงนกแบบนี้ได้ คล้ายๆยิง <laughs> คือถ้าเราเล่นไปถึงคะแนนตามที่เขากำหนดนะครับเราก็จะได้รับเพชรแล้วก็ชิปเศษตัวละครระดับ เอส อาร์ นะฮะก็จะเป็นตัวละครนี้อีกด้วยและภายในกิลด์ก็ยังมีในส่วนของร้านค้าเวลาเราได้แต้มมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแต้มที่เราเอาไปบริจาคแต้มที่เราตีบอสหรือแต้มที่เราเล่นมินิเกมเราสามารถเอามาซื้อชิปเศษตัวละครได้หรือจะเป็นอุปกรณ์ในการอัปเกรดดาวเพิ่มเติมก็ได้เหมือนกันแต่ถ้าใจดีนะผมแนะนำให้ซื้อเงินนะครับเพราะว่าเงินเนี่ยสำคัญมาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่เพื่อนๆอีกทีนึงนะฮะคือถ้าเราอยากอัปเกรดดาวคิงได้ไวเราก็ควรที่จะต้องเล่นระบบกิลเป็นหลักอันนี้สำหรับคนที่เริ่มต้นเล่นใหม่แล้วอยากเล่นคิงหลักๆนะสิ่งต่อมาที่สำคัญอีกนั่นก็คือระบบทางเป็นเทพระบบนี้จะปลดล็อกก็ต่อเมื่อเราเลเวลยี่สิบแปดขึ้นไปสำหรับระบบนี้เป็นหนึ่งระบบที่จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถหาชิปเซตของตัวละครได้แล้วก็ในแต่ละเส้นทางเนี่ยก็จะมีระดับความยากเพิ่มขึ้นไปอีกเคียวก็จะมีด่านทั่วไปด่านฉกาจด่านฝันร้ายด่านนรกอ่ะถ้าเป็นนาโกรุรุนะฮะก็จะมีเหมือนกันนะเทอรี่นะครับก็มีเหมือนกันอยู่ที่ว่าเราอยากเลือกเส้นทางไหนในที่นี้เดี๋ยวผมเลือกเป็นเทอรี่แล้วกัน ก็กดแบบด่านทั่วไปนะครับเงื่อนไขการเล่นด่านเป็นเทพนะครับนั่นก็คือให้เราเปิดพื้นที่กดจิ้มลากคาก็ได้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเปิดพื้นที่ให้หมดเพื่อที่เราจะหาการ์ดไปสู่ชั้นต่อไปไม่ใช่แค่นั้นนะเราควรจะต้องหาเพื่อนร่วมทีมเพื่อที่เราจะสามารถผ่านระบบนี้ได้ง่ายถ้าเป็นเทอรี่เนี่ยเขาจะมีตัวละครนี้ให้เรานะครับและถ้าเป็นพวกตัวละครสีฟ้าที่เราเจอจากการปลดล็อกพวกนี้ก็จะมีสามตัวละครให้เราเลือกสุ่มนะอยู่ที่ว่าจะเป็นตัวละครไหนบ้างและตัวละครนั้นเป็นสายอะไรอย่างนะตอนนี้ผมมีตัวละครป้องกันแล้วใช่ไหมผมก็จะเอาตัวละคร skill เข้ามานะครับกดรับมาแล้วก็เก็บของให้หมดนะฮะ นอกจากที่เราต้องการตัวละครแล้ว เราควรจะต้องอัปเกรด skill ด้วย มีเส้นเทอรี่ มีเส้นแอนดี้ มีเส้นทีม มีเส้นช่วย ถ้าจะเอาแบบผ่านง่ายหน่อยก็ให้เน้นอัพแค่ตัวหลักเทอรี่ แล้วก็ให้เน้นทีม อ่ะผมก็จะอัพเทอรี่ไปก่อนนะครับปึ๊บ คือเราต้องเก็บแต้มตรงนี้มาเยอะๆ ซึ่งเราก็จะได้จากการต่อสู้จากด่านนั่นแหละ หรือว่าเราจะใช้เพชรซื้อเอาก็ได้ แต่ด่านพวกนี้นะครับ ด่านระดับแรกๆเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องใช้เพชรก็ได้นะครับ แค่อัพตัวหลักก็สู้ไหวแล้ว อืม ส่วนการต่อสู้นะครับ เราก็จิ้มที่ตัวละครที่เราต้องการสู้ เลือกจัดทีมก่อนก็ได้ ต่อสู้แบบ manual หรือว่าจะกดกวาดล้างเอาก็ได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องเข้าไป อ๋อ ตัวละครตายฮะ ไม่เป็นไร <laughs> ซึ่งเราสามารถกดใหม่ได้นะ เผื่อไม่พอใจนะครับ ไปกดตู้เองชนะ อ่า สู้ได้ดีกว่าก็แล้วแต่เนาะ ผมกวาดล้างไปเลย ปึ๊บ กดยืนยันนะครับ ภายในด่านก็จะมีเลือดให้เก็บด้วยนะครับ อ่ะได้อยู่ เหลือตัวละครเดียว แต่แบบนี้อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อ่ะ เอาเทอรี่นำแล้วกัน <laughs> ก่อนล้างดู ฟืบ โอเค ยังได้ ยังได้ ผ่านสมบูรณ์แล้ว เลือก passive หน่อยแล้วกันนะฮะ เขาก็จะมี passive แล้วก็ key card drop ตามด่านแบบเนี้ย เข้าสู่ด่านต่อไปนะครับ ด่านที่สอง อ่ะเปิดด่านให้หมด โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาเลือดด้วย แต่ก่อนอื่นเลยก็คือเราเลือกตัวละครก่อน ผมจะเอาเป็นตัวละครสายแท้งแล้วกัน มาตัวนี้ แล้วก็จัดทีมนะครับแบบนี้กินเลือดเข้าไป หา buff ภายในด่านก็จะมีกล่องแบบนี้ด้วยนะ แนะนำนะครับให้เปิดใช้เพชรจากตรงนี้นั่นแหละสำคัญเลย กดไปนะครับ ถ้า สี่สิบ แล้วก็หยุดก่อนก็ได้ เพราะว่ามันมีโอกาสที่เราจะได้ของข้ามระดับขั้น เหนือกว่าระดับเลเวลปัจจุบันที่เรามีอยู่ พยายามเก็บของให้ครบแล้วก็เคลียร์ด่านให้เป็นระดับสมบูรณ์ แต่ถ้าใครรีบนะครับ หาแค่กุญแจแล้วก็เข้าไปสู่ชั้นต่อไปก็ได้เหมือนกัน โอเค ไปอัพ passive ต่อฮะ คู่มือฝึกฝน ผมเลือกเป็นในส่วนของทีมแล้วกัน ถนัดคุมนะครับ เทอร์รี่ก็อัพเป็นขมังแล้วกัน แล้วก็ผ่านนะฮะ อืม skill ของเทอร์รี่มีโอกาสปล่อย passive นู่นนี่นั่น แล้วเราก็กดกวาดล้างไปชื่อพอมีตัวแทงแล้วก็จะสบายขึ้น รวมถึงการปลดล็อก passive ด้วยนะครับ กวาดล้างเข้าไป เรียบร้อยนะฮะ อ่า ได้ตัวละครเพิ่มแล้ว รอบนี้เดี๋ยวผมจะเอาเป็นไมค์แล้วกัน โอเค แล้วก็จัดทีมไมค์นะครับไว้ล่าง น่าจะเคลียร์ได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมละ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กวาดล้างไป โอเค หมดนะฮะ สมบูรณ์นะครับ แล้วก็มีชิปไหมเนี่ย แลกน้ำยามา ไปอัปเกรด passive ต่อนะ อ่า แต้มตรงนี้ยังไม่พอนะครับ ก็ยังไม่ต้องอัพก็ได้ เข้าสู่ชั้นต่อไปเลย ชืบ ชั้นสามนะฮะเนี่ยวิธีเล่นก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับทางเป็นเทพคือเราต้องพยายามเปิดหาตัวละครช่วยรบก่อนและที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันเอ้ยนี่มีตัวละครฮิวตัวละครนี้สำคัญมากเลยฮะ พอมาถึงด่านสุดท้ายหรือด่านห้าเนี่ยคือต้องบอกนะทุกๆห้าด่านนะครับเขาก็จะมีบอสแล้วในด่านห้าเนี่ยของรางวัลมันจะเยอะมาก ดูในเรื่องนะฮะ เราก็เจอบอสตัวนี้เนาะ ฟืบ ฆ่าก่อนเลยฮะฟืบกดกวาดล้างครับผม <laughs> เรียบร้อย สมบูรณ์นะครับที่เหลือ เก็บของรางวัล แล้วเราก็จะได้ชิปเศษของเทอร์รี่ด้วยรวมถึงนี่ก็จะมียานรบด้วยเหมือนกันนะแล้วก็จบสิ้นภารกิจปื๊บ เสริมอีกนิดนึงในช่วงที่เราเล่นใหม่เนี่ยเราควรที่ต้องดูกิจกรรมด้วยนะว่ากิจกรรมในช่วงนั้นเป็นแบบไหนคือเขาก็จะมีพวกกิจกรรมสะสมการใช้จ่าย diamond ที่เวลาเราใช้จ่ายถึงเราก็จะได้ชิปเซตของตัวละครบางตัวละครเนี่ยอาจจะเป็นตัวละครสำคัญแล้วก็โบนัสการเปิดตัวละครโบนัสจำกัดเวลาอันนี้ด้วยนะครับเติมเงินทุกวันแจกรางวัลอันนี้เราจะได้ชิปเซตของเคียวนะครับวันละสิบห้า สิบห้าแล้วก็จะไปได้ดาบในวันที่ห้าอีกหนึ่งเล่มด้วยกันเอาไว้ปลดล็อก skill นี่แหละหลักๆที่เน้นนะครับเพราะว่าในช่วงเจ็ดวันแรกเนี่ยเขาก็จะมีกิจกรรมอันดับดาวจะเป็นอันดับดาวทีมรวมของตัวละครถ้าเราติดหนึ่งในสามได้จะดีมากและยิ่งถ้าอันดับพลังติดหนึ่งในห้าได้อันนี้จะเป็นอะไรที่ดีมากเพราะเราจะได้ตัวละครคูล่าผู้แข็งแกร่งเป็นตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ ที่เป็นหนึ่งตัวละครที่ได้ยากโคตรๆเลยและก็เท่ด้วยนะครับดูดิ ตัวนี้ เนี่ย ถ้าได้มาสุดยอดก็นี่แหละใน part นี้ผมก็มาแนะแนวทางสำหรับผู้เริ่มต้นเล่นใหม่เจ็ดวันแรกควรที่จะต้องเน้นอะไรบ้างหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับลองไปทำตามกันดูได้และสำหรับลิงก์โหลดเกม KOF ศึกสุดท้าย AllStar VNG ก็อยู่ใต้ล่าง description เป็นที่เรียบร้อยแล้วไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้เจอกันใหม่ part หน้าบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ